Your team has destroyed a tower. Triple kill! Quad kill! Mega kill!
ครับผมสวัสดีครับ ชาว RoV ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับ เรานะครับ จะมาลง rank เอ้ยไม่ใช่ rank สิโหมดธรรมดาครับโหมดธรรมดา ตอนแรกว่าจะมาเล่นรีวิวตัวใหม่นะครับ แต่ว่าเลือกไม่ทันครับมาเล่นโหมดธรรมดานะครับ55ธรรมดา ก็เลยเลือกเล่นเป็น support นะครับ ก็มา support ตัวใหม่กันนะครับ อ้าวสวัสดีเพื่อน สวัสดีอ้าวว่าวไปหนึ่งดอก สวัสดีจะหนีข้าไปไหน โอ้ยจะมายิงอีกนะโอ้โดนเวทครับโดนเวทแต่ป่าเราฟาร์มตั้งแต่แดงนะครับ เอ้ย จะรอดไหมนะช่วยไปก่อน โอ้โหเกือบ เกือบ เกือบครับเกือบเกือบเกือบตายครับ โอ้โหได้ไหมโอ้โหว่าวอีกแล้วทำไมมันว่าวบ่อยซะเหลือเกินนะครับช่วงนี้ เอาหวัดดีเอลซูเอลซูเพื่อน โดนไปครับ stun ได้ไหมเรียบร้อยตัวใหม่ first blood ไปนะครับผม เอาเวทป่ามันแดงแดงต่อเพื่อนแดงแดงแดงเพื่อนแดง เวทแดงต่อโอ้โหได้ยินไหมเนี่ย อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้โหดูสิครับ ดูตัวใหม่ครับ ดู skill ตัวใหม่ ดูมันตีครับ ยิงโคตรเร็วเลย ยิงอย่างเอาแวนมาเอาเชี่ยว่าวไอสัตว์กูว่าวอีกแล้วครับ skill หนึ่งโอ้ยเกือบเอลซูเกือบเอลซูเอลซูตัวใหม่เกือบตายนะครับ ตัวใหม่เกือบตาย มานี่เพื่อนมาให้เราอมหน่อย เอ้าอมแล้วดูด ไปครับไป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 ต่อไปเลยต่อไปเอ้ยก็ที่ว่าบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีว่า มือยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ มือยังไม่ได้หายดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีเบ้าบ้างนะครับ ไม่ใช่เบ้าบ้างครับเบ้าบ่อยบ้าง เอาเจอกันอีกแล้ว Enzo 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 โอ้โหพี่แวนก็มายังไงต่อครับเลือกของอยู่อ้าวเมดเราตายซะงั้นทำไมเขาไปตายงั้นล่ะเพื่อน โอ้โหกำลังช้อปปิ้งอยู่เลยโอ้โดนเอลซูไปหนึ่งดอกเอลซูไปแวนมาอีกแล้วครับ แวนแวนแวนยังไงได้ไหมได้แวนไหมเอาว่าวไปอีกแล้วครับผมว่าวอีกแล้วโอ้โหเกมนี้น่าจะว่าวเกือบทุกดอกนะครับ เอาไปเพื่อนกลับไปกลับกลับกลับบ้านกลับบ้าน warp สิ warp warp กูนี่ warp สิอ้าวไม่กลับดีกว่าเอา Enzo Enzo ฮุบโอ้โหหลบลูกกระสุนไป1ครั้ง มายังไงเจอกันอีกแล้วนะ เจอกันอีกแล้วนะเอาแวนก็มาเอา โอ้โห ไปแล้วครับ Enzo Enzo เข้าไปแล้ว Enzo งัดมา1ครั้ง ulti ไปโดน2โอ้โหยังสวยครับตรงนี้ตามต่อไหมได้ในป้อมได้ในป้อมได้ในป้อมโอ้โหเกือบตายครับ warp เลยครับไม่อยู่แล้วครับโอ้โหดู Enzo เรา โคตรเอานะครับ Enzo โคตรเอามากเลยครับดูตัวใหม่กับ Enzo แม่ง โคตรจะเอา ก็ warp กลับบ้านก่อนครับ buff ทีมนะครับตานี้ก็ออก buff ทีมครับ โอ้โหฆ่าไป8แล้วครับทีมเรา สกอร์8-1นะครับตอนนี้ครับผมก็ assist ไป6ตัว ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ เรามันสาย support อยู่แล้ว ไม่ assist เยอะจะว่ายังไงเฮ้ยเพื่อนมานี่โอ้โหโอ้โหได้ครับมาเอาเลยนะครับอันตรงนี้ผมอมโคตรสวยเลยนะครับเรียบร้อยครับ อมอย่างสวยเพื่อนไม่โดน ulti ด้วยครับปล่อยให้ตัวใหม่ตายดีไหมเราปล่อยให้มันตายดีไหม อมไหมอมไหมอมดีกว่า ไปกลับบ้านหำน้อย หำน้อยเป็นภาษาอีสานนะครับหำน้อยนะครับ มันก็แปลว่า บักล่าอะไรนี่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ชอบเรียกครับ หำน้อย มันไม่ได้ไปคำลามกอะไรนะครับหำน้อยเนี่ย <laughs> เอาครับเราก็ได้มังกรตัวที่1ไปครับผมอย่างง่ายได้ เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ assist อย่างเดียวไป8ตัวเลย ไปเพื่อน เราจะเดินตามนายไปเรื่อยๆจะเอาเหรอไม่เอา เอา skill ว่าว <laughs> อมไปครับกิ้งโอ้โหลูกนี้โอ้โห ผิดเต็มเต็มครับผม โดนหินครับเอาไปได้ไหมได้ไม่ได้เรียบร้อยครับตายก่อนครับผมมันตายก่อนครับ มาแวนมาแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงโอ้โห stun ไม่โดนอีกแล้วโอ้โหตัวใหม่ ยิงอย่างเร็วนะครับ โอ้โหไปโอ้โห triple kill ครับพี่น้อง triple kill ไปแล้วมานี่ก่อนอมอมอมโอ้โหหลบได้อีกแล้วหนึ่งลูกดูเหมือนว่าเอลสูจะเป็นโลมิงนะครับฝั่งนั้นครับแต่ยิงผมโดนน้อยมากเหมือนกับ skill หนึ่งผมว่าวนะครับ เฮ้ยมานี่ก่อนนี่มันรถของข้านะอย่ามายุ่ง โอ้โหดูครับดูเขายืนครับ ยืนเหมือนไม่ได้เกรงกลัวสายตาประชาชนทีมเขาเลยนะครับ มาครับเราจะได้ป้อมแล้วครับ ไปแล้วครับผม <laughs> ไม่โดนอีกแล้วครับ เอลสูยิงไม่โดนอีกแล้วนะครับอันนี้ก็เอาตัวใหม่โอ้โหดูครับ Enzo เรา solo queue บนไปนะครับ อย่างเอาแล้วครับป่าเรา สุดยอดสกอร์ตอนนี้ก็15-1นะครับผม assist เป็น12พลาดได้ไงเนี่ยอีก3ตัวเนี่ย จะ assist 15เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมเราเอาป้อมเอาป้อม โหดูยิงครับ ยิงอย่างเร็วอะครับผม ยิงอย่างเร็ว อมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวทีมมันมาอมไว้ก่อน Enzo ออกมาสิเพื่อน ดูไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยครับ มันก็คนมีตีนมีมือ โอ้โห Enzo ดู Enzo ครับ โอ้โห Enzo จังหวะนี้โคตรสวยครับ เอาสิต่อไหมต่อไหมเพื่อน ต่อสิต่อสิดูครับ ulti สวยครับ โอ้โหเบ้าไป <laughs> ulti โดนครั้งเดียว โอ้โห อย่างนี้ต้องผมว่าผมไม่รอดแล้วหรอครับ
Triple kill.
ตายครับผมเข้าไปลึกเกินครับ กด ulti ออกไม่ทัน
Have been defeated.
20-2ครับ สกอร์อย่างห่างครับผม
Destroyed a tower.
ทีมเราก็เล่นดีนะครับ เล่นดีมากเลยโดยเฉพาะ Enzo กับ Enzo นี่เล่นดีมากนะครับ คือทั้ง solo queue ทั้ง gank อะไรนี่ดีมากครับ เดินเกมได้ดีมาก
Team has destroyed a tower.
นะครับ เราก็ได้ป้อมบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเพื่อนไปเล่นกับเรา
Your team has destroyed a tower.
เราจะพานายไปขึ้นสวรรค์ <laughs> ออกลางกันไหมครับ อ๋อ ดูเหมือนเพื่อน จะเอา dark นะครับ ดูเหมือนเพื่อนเอาไหม ไม่เอา เอาว่าวไปอีกแล้ว skill 2เอาครั้งที่2ไปครับ เราจะ support แต่ carry ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นะครับ เพราะเราไม่ได้เล่นนะครับ เราก็จะ support เขาอย่างเต็มที่นะครับ ขอ โอ้โหว่าจะอมแดงกวนซะหน่อยไม่ได้นะครับ buff แดงค่อย buff แดงค่อย เอา โอ้โห stun โดนเฉยอ่ะ ulti โดน แต่ก็แค่นั้นแหละครับ มานี่ ไม่กิ้งดีกว่า โอ้โห เข้าไปในบ้านตึง ไม่มีเพื่อนนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาคลิปมาแล้วก็ดันแต่เพื่อนไปดันล่างกันนะครับ ส่วน Enzo ก็ไปอยู่บนนะครับ เอารถ โอ้โห อมรถไม่ได้ แตกไปครับผมหนาว่าวไปอีกแล้วหนึ่งครั้ง ผมไม่รู้ว่าตานี้เราว่าวกี่ครั้งแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกแบบ skill หนึ่งไม่ค่อยจะโดนสักทีเลยนะครับ อะไรฟอร์เรน ฟอร์เรน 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 มีปัญหา ฟอร์เรน เอาแล้วครับมา ฟอร์เรนทีมนั้นกับฟอร์เรนทีมเรา เอาดิ เอาดิ เอาซีซีซีใครหมดกัน เอาดิเพื่อนซ้อนอ่ะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห Enzo ดู Enzo ครับ Enzo เข้าไปล้วง Enzo เข้าไปล้วง เรียบร้อย เอลสุดท้ายครับผมก็เข้าไปลึกอีกเช่นเคย <laughs> แจกครับโยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ ดูครับ โอ้โห Enzo โอ้โห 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 จังหวะนี้ Enzo โอ้โห เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ triple kill ไปแล้ว โอ้โห นาย โอ้โห quad kill นะครับ ยังโหด
Mega kill!
mega kill หรือเปล่า เรียบร้อยครับ mega kill ด้วยนะครับ
Victory!
โหโคตรจะเอาครับผมก็เรียบร้อยครับ คลิปนี้จบลงไปที่เรียบร้อย ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆมานะครับ